มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืม
อะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โอ้โอ้
แม่แล้วยังไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบอกสวัสดีครูยัง
สวัสดีค่ะครู
เปิดหน้าอะไร
สวัสดีค่ะ ครู
และคำที่เราจะนำมาแต่งประโยคในวันนี้ คือคำว่า ถู คำว่าถู หมายถึง เช็ดโดยวิธีใช้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไถไปไถมาให้สะอาด วิ่ง คำว่า วิ่ง หมายถึง ก้าวไปโดยเร็วยิ่งกว่าเดิน
วิชาภาษาไทย ค่ะ
พ่น คำว่าพ่น หมายถึง ห่อปากเป่าให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งในปากออกมาเป็นฝอย หัวเราะ คำว่าหัวเราะ หมายถึง เปล่งเสียงแสดงความขบขัน ดีใจ ชอบใจ คูเข่า คำว่าคูเข่า หมายถึง งอเข่า
สวัสดีค่ะ
อาบน้ำ คำว่าอาบน้ำ หมายถึง การทำความสะอาดร่างกายด้วยการใช้น้ำ
สวัสดีค่ะครู
สับปะรด คำว่าสับปะรดหมายถึง ไม้ล้มลุกชนิดหนึ่ง ไม่มีลำต้นปรากฏบนพื้นดิน ใบเป็นกาบยาว ขอบใบมีหนาม ผลมีตาโดยรอบ กินได้รสเปรี้ยวๆหวานๆ คราวนี้เราลองมาดูกันนะคะ ว่าถ้านำคำดังกล่าวมาแต่งเป็นประโยค จะแต่งได้ว่าอย่างไร เริ่มจากคำว่าถู ภูผาช่วยแม่ถูบ้าน
อะไรกระปุก
ต่อมาคือคำว่า
ฮะ
วิ่ง มาดูกันนะคะ
น้องร้อง
ว่าแต่งเป็นประโยคอะไร
<laughs>
ภูผากำลังวิ่งแข่งกับเพื่อน
อะไรนะ มันจะน้องร้องเหรอ
คำต่อมาคือ พ่น เรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะคะ
อ๋อชิงชอง
ใบโบกพ่นน้ำใส่ภูผา
ชิงชองคืออะไรอ่ะฮะ
ตามมาด้วยคำว่า หัวเราะ มาดูกันนะคะ ว่าจะแต่งเป็นประโยคได้อย่างไร
ไม่ค่ะฉัน
ภูผาอ่านหนังสือการ์ตูนแล้วหัวเราะ มาถึงคำว่า คูเข่ากันแล้วนะคะ มาดูกันดีกว่า ว่าจะแต่งเป็นประโยคได้ว่าอะไร ใบโบกใบบัว คูเข่าอยู่ในแม่น้ำต่อมาเป็นคำว่า อาบน้ำ เอ๊ะ จะแต่งคำว่าอาบน้ำได้ว่าอย่างไรนะ ไปดูกันดีกว่า ภูผากำลังอาบน้ำ
ภูผากำลังอาบน้ำ
และคำสุดท้ายคือคำว่าสับปะรด มาดูตัวอย่างประโยคที่มีคำว่า สับปะรดกันนะคะ แม่เอาสับปะรดมาวางที่โต๊ะ
แม่กำลังปอกสับปะรด
กำลังสนุกเชียว หมดเวลาเสร็จแล้ว น้องๆสามารถนำคำที่ได้รู้จักไปแต่งประโยค แล้วมาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆ
แล้วใครมาปิดกล้องให้ฉันเนี่ย
เพื่อเป็นการทบทวนได้นะคะ แล้วพบกันครั้งหน้า
โอ้ my gosh
จะมีเรื่องสนุกๆมาเล่าให้ฟัง สำหรับวันนี้
ปัญหา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แหละ แหละ สัน ค่ะ วิชินบุ ชินบุ คุณครูคะหนูไม่ได้ยินค่ะ
ลลิตาเป็นชินบุ
โอเคพอ
ได้ยินไหม ได้ยินยัง
ได้ยินแล้วค่ะ
อ่า
ได้ยินแล้วค่ะ ได้ยินแล้ว
อ่า โอเค อ่ะ ทีนี้
ได้ยินแล้วค่ะ
อ่า ในการแต่งประโยคนะ
ได้ยินแล้ว
ในการแต่งประโยค
ครูคะ
เด็กๆจะต้องรู้คำศัพท์ที่เราจะใช้นะคะ และต้องรู้ความหมายของคำศัพท์คำนั้นๆด้วย ถ้าเราไม่รู้คำศัพท์ ไม่รู้ความหมาย เราจะแต่งประโยคได้ไม่ถูกต้องนะ อ่ะ ทีนี้ในการแต่งประโยค ประโยคก็จะต้องมีประธาน มีกริยานะคะ แล้วก็มีกรรมนะ ทีนี้เดี๋ยวเด็กๆลองเปิดทักษะของเราดู ทักษะของเราจะอยู่ในหน้า เจ็ดสิบสี่ ในเรื่องของประโยค อ่ะ เด็กๆลองเปิดดู เดี๋ยวคุณครูแชร์หน้าจอก่อน
คุณครูคะใช่ ทักษะภาษาไหมคะ
อ่า ใช่ค่ะ ทักษะภาษา
หน้าที่เท่าไหร่คะ
หน้า เจ็ดสิบสี่ ค่ะ
หน้าเจ็ดสิบเจ็ดใช่ไหมคะ
หนูเปิดแล้วค่ะ
หน้า เจ็ดสิบสี่
หนูเปิดแล้วค่ะ
หนูเตรียมดินสอรอเลย
เจ็ดสี่กับเจ็ดแปด เจ็ดสี่กับเจ็ดแปด
เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบแปด
อ่ะ ในเรื่องของประโยคนะคะ
หน้าที่เท่าไหร่ครับ
หน้า เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบ คะ
อ่า เล่มนี้นะ หน้า เจ็ดสิบสี่
ไม่เอาไม่
หน้า เจ็ดสิบสี่ หน้าจะเป็นแบบนี้นะ
เป็นคือ
เห็นไหม
ยังได้ทำเลย
หนูทำแล้วค่ะ
หนูทำแล้วเดี๋ยวหนูดูตามเลยว่าหนูถูกไหม
หนูทำแล้วค่ะ จริง
อ่ะ หนูดูข้อแรกเลย ถ้าหนูถูก เดี๋ยวหนูติ๊กถูกนะ ถ้าคนที่หนูทำแล้วอ่ะ อ่ะ คนที่ยังไม่ได้ทำ อ่ะ ดูตามเลย ในหน้า เจ็ดสิบสี่ หน้านี้เป็นเรื่องของประโยคนะคะ
คุณครูคะหนู
ประโยคของเราจะต้องมีประธานมีกริยา
ครูคะ ทำแล้วครับ
อ่ะ หนูทำแล้วหนูดูตาม
คุณครูครับหนู คุณครูคะ
ว่า
หนูทำเกือบจะไปหมด
ว่าไงคะ
หนูทำเกือบจะหมดหน้าแล้วอะค่ะ
นะ หนูทำเสร็จแล้วหนูดูตามเลย แล้วเดี๋ยวหนูตรวจตามก็ได้ อ่ะ ประโยคนะ ภาพแรก ช้างเชือกนี้ ชื่อว่าอะไรคะ
เสร็จแล้ว
ช้างเชือกนี้
ใบบอกค่ะ
ไม่บอกค่ะ
อ่ะใบ
คือใบบอก
ชื่อใบโบก ที่เรารู้ว่าชื่อใบโบก เพราะว่าอะไรคะ ใบโบกมีอะไรคะ
มีงาค่ะ
อ่ะใบ
มีงาค่ะ มีงา
อ่า
มีงาค่ะ
เพราะฉะนั้นประโยคของเราก็จะได้ว่า ใบโบกหิ้ว ปิน
สิงโต
โต
โต
ตื่นตู
อ่ะน้องหนูถูกไหม
ว้าว ถูกค่ะ
อ่า ถ้าหนูถูก หนูก็ติ๊กถูกได้เลย ถ้าคนที่ยังไม่ได้ทำ หนูก็ติ๊กไปพร้อมกันเลย อ่ะ ภาพที่สอง เด็กผู้ชายคนนี้ชื่อว่า
ขาค่ะ
ภูผา ภูผาทำอะไรคะเนี่ย
ขาบอก
ภูผาโบกมือ
แม่ค่ะ
โบกมือ อ่ะ ภาพที่สาม ช้างเชือกนี้ชื่อว่า
ใบบัว
ใบ
บัว
ใบอะไรคะ ใบบัวอ่า
ใบบัว
ใบบัวไม่มีงา นะคะ เพราะใบบัวเป็นช้างเพศเมีย อ่า ใบบัวหิ้วกระเป๋า
กระเป๋า ใบบัวกระเป๋าใบบัวเหี่ยวกระเป๋า
อ่า ถูกนะ
วัว
ถูกค่ะ
ทันนะคะ หน้านี้ทันนะ
ทันค่ะครู
อ่า ต่อไปหน้าเจ็ดสิบห้า
ช้างและคน
หน้าเจ็ดสิบห้า เขาให้เราเติมสระ
เติมสระอือเหรอคะครู
ออือ อือ
อืม
เอออืออือ
ได้ไหม
อือแปลว่าเออบออือ
อ่ะ อ่ะ คำที่สองเอาแนวนอนก่อนเลย บออือ
อือ
อือ
คือ
บือ
อ่ะ
คอ
ต่อมาดอเด็กค่ะ
บอ
ดออือ
อื
อือ
ออือ
อือ
ออือออือเสือ
กอ
อ่ะแถวแรกเสร็จไหม
จอ
เสร็จไหมคะ
อือ
อ่ะ กออือกือ
คอ อือมือ
จออือจือ
อือมือ
พออือคือ ได้ไหมสองแถวแล้ว
หนูตามไม่ทันค่ะ
อ่ะ
ออือ
สองแถวตอนนี้ครูได้สองแถวแล้ว
ค่ะ
อ่ะหนูเขียนเลย
ลออือลือพลา ออือ ค่ะ
คนที่เสร็จแล้วหนูดูนะว่าของหนูถูกไหม
อือ
อือหมูหมูหมู
ค่ะอือ
อ่ะครูไปแถวที่สามนะ มออือมือ
ออือหนูถึงแถวที่สี่แล้วค่ะ
หนูถึงแถวที่สี่อ่ะฮะ ลออือลือ ทออือ
นะ ออือ คะ
คะ อ่ะ
คุณมาทำต่อ
ค่ะ ทันค่ะ อ่ะแถวที่สี่ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
ทออือ คือ
เสร็จแล้วค่ะคุณครู เสร็จแล้วค่ะคุณครู
สออือสือ
เสร็จแล้วค่ะคุณครู เสร็จแล้วค่ะคุณครู
หออือหือ อ่ะ
สออือสือ
ค่ะคุณครู
แถวสุดท้าย
หนูเสร็จแล้วค่ะ
หออือหือ
ค่ะ
หออือหือ หออือหือ
ถอ
ถือ
อ่ะ
ขอ
เสร็จทุกแถวไหม
ขออือถือ
เสร็จทุกแถวไหมคะ
ถือ ถือ
ต้องไทยอันนี้แล้วก็นั่น
เสร็จทุกแถวไหม
ถือถือ ขออือถือ
หนูเสร็จทุกแถวยัง
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วแถวแล้วค่ะคุณครู
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
อ่ะต่อไปหน้าเจ็ดสิบหกค่ะอ่ะเปิดเลย
เสร็จแล้วค่ะครู
อ่ะหน้าเจ็ดสิบหก
อาส้มตำพาพายาส้มตำเบอร์พายาส้มตำ
อ่ะหน้าเจ็ดสิบหกนะคะเขาจะมีคำศัพท์ให้เรา
ปิ่นโตกระเป๋าไปบอกไป
โดยนำคำศัพท์หน้านี้ไปเติมหน้าเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ
โรงเรียนผู้ตาม
ใครทำเสร็จแล้ว
กะ
หาบอกอืม
นะใครทำเสร็จแล้วเนี่ย
บัว
อ่ะอ่านคำศัพท์คำแรกให้ครูฟังหน่อยคำแรกอ่านว่า
ใบ
ปิ่นโต
ปิ่นโต อ่ะ คำที่สอง กระ
กระเป๋าค่ะ
เป๋า
ค่ะ
คำที่สาม
ใบโบกใบบัวครับ
คำที่สี่
ใบบัว
คำที่ห้า
โรงเรียนลูกช้าง ใบบัวใบบัว
มาคนละวัดกันเลย ไม่พร้อมกันเลยนะ
รู้เรื่อง
<laughs> มาคนละวัดเนาะ
ทีละคนเลยครับ
เออ
บอกว่า
อ่ะ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เออ ไม่ฟังไม่รู้เรื่องเลย มาวัด อ่ะ ก็จะมีคำว่าปิ่นโต กระเป๋า
ใ
ใบบัวใบโบก
บบัวใบโบกโรงเรียนลูกช้าง
โรงเรียนลูกช้าง โบกหู โบกมือนะคะ เราจะนำหกคำศัพท์นี้ไปเติมในหน้าต่อไป อ่ะ หน้าเจ็ดสิบเจ็ดของเรา อ่ะ ข้อที่หนึ่ง
คุณครูคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งของเรานะ ใบโบกหิ้วอะไร ใบโบกหิ้วอะไรคะ
ใบโบกโตค่ะ
หิ้วอะไรคะ
โตครับ โต
อ่ะ ดูซิถูกไหม อ่า ถูกต้องเลย ถ้าถูกหนูติ๊กถูกนะ
กระเป๋า
อ่ะ ข้อที่สองใบบัวหิ้วอะไร
ใบบัวหิ้วกระเป๋า
อ่ากระเป๋า ทันไหมคะ ทันไหม
ครับผม
อ่ะ ข้อที่สามใบโบกใบบัวไปที่ไหน
ค่ะหนูจะทำ
ไปที่โรงเรียน
ไปโรงเรียนลูกช้าง อ่ะคำตอบข้อนี้ยาว
โรงเรียน
โรงเรียนลูกช้าง
หนูทำไม่ทัน
ทำไปแล้วอ่ะ ติ๊กถูกข้างหลังใช่ไหมครับ
อ่ะทำถูกแล้วติ๊กถูกได้เลย
ผ้าไปส่งไข่
ตามจริงต้องไปบวก
อืม
ถูกให้หมด
ข้อที่สี่ภูผาไปส่งใคร
โอ้ค่ะหนูจะทำไม่หนูทำไม่ทันค่ะ
อ่ะถูกไหม
โอ้
ถูกไหมเอ่ย
ค่ะหนูทำไม่ทันค่ะ
อ่ะหนูก็ค่อยๆเขียนไป ถ้าเกิดหมดชั่วโมง หนูสามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะ นะคะจ้า
ล้างตาครูผ้า
ไป
เรีย
ไปส่งก็คือไปส่งใบบัว ใบโบกนะคะ
ข้อที่ห้า
ต่อมาข้อที่ห้า
ลา
ข้อที่ห้า ลูกช้างลาภูผาอย่างไร
ลา
ลูกช้างปู
ลาลาอย่างไรคะ
ผา
ลาโดยการโบก ห
โอ้โหครับ
ู อ่า ลูกช้างโบกหูลาภูผานั่นเอง
อืม
เห็นป่ะ
อ่าส่วนข้อที่หก
ค่ะ
ผาไปส่งไข่
อ่าข้อที่หก ภูผา ลาลูกช้างอย่างไร
ส่งไข่
โบกมือ
อ่า โบกมือ
เนี่ยดูไม่มี
อ่า
ไม่มี
ลาบัวใบบัว
ได้ไหม ยากไหมคะเนี่ย
ใบบัวใบบัว
ยากไหม
ขอใบบัว
ไม่ยาก
ใบบัว
ครูค่ะหนูยังไม่เสร็จ
ครับ
อ่า หนูเขียนเลย
อ๋อ
เออเออเออ
เขียนไว้
ก็เหมือนตอนหนูเขียนตามตอน
หนูเขียนเลย
ตอนเรียน
จับทำถึงที่ลูกยาจะไง ภาวะ
ครู ครับ
จะกินอยากกินปลาทู
เพื่อน
ครับผมถึงที่ลูกอยากจะอยากอยากกินปลา
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
ทูมา
ไหม
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
อยาก
อ่า ตอน ตอนนี้มี มีเพื่อนเรียนอยู่กับเราหกสิบคนนะคะ วันนี้มีหกสิบคนเลย
โอ้
ฝน
โอ้ my god
เ
เสร็จนะ ไปหน้าต่อไปเลยนะคะ
ไปเลยครับ
อ่า หน้าต่อไป
เด็กลา
ทำไปแล้ว
ลา
ผมก็ทำไปแล้ว
โบกมือให้เลย
อ่า หน้า หน้านี้
ว่าโบกมือลาโบกมือให้เที่ยง
อ่า ภูผาโบกมือให้ใครเนี่ย ภาพแรก ภาพแรกโบกให้ใครคะ
ครูค่ะบอก
ก็โบกมือลาลูก
ใครคะ
อ่าไปเลย
ใบโบกค่ะ
ให้ใคร ใบโบกหรือใบบัว
แม่ ใบโบกค่ะ
อ่า ใบโบก
หลวงพ่อโบกมือให้ใคร
อ่า
ใบโบก
โบกให้ใบโบกนะคะ เพราะใบโบกมีงาอยู่ตรงนี้นะ งาขาว
อืม
อ่ะ แล้วผมมองเป็นงวง
ๆ ฮะ
แล้วผมมองเป็นงวง
งวง งวงก็ต้องอยู่ตรงนี้
บอกมา
นี่ งวงอยู่ถือตรงปิ่นโตนี่
ผมมองไม่เห็นอะงา
อ่า
บอก
มันอะ
งา งาเพิ่งมีนิดเดียว เพราะว่ายังเป็นช้าง เด็กๆอยู่นะ
เล็ก
ยัง ยังช้างยังไม่เต็มวัย
โน โน
น้องพี่น้องปะดอกนะ
อ่ะ ภาพที่สอง
ดอกนะ
ภูผาโบกมือให้ใคร
ครูผา
ครูผาบอกมือให้ใบบัวค่ะ
โบก ให้ บัว
ไปบอกไปบัว
บัว
ครับ
อ่ะ ภาพที่สาม ภูผา
อ่านว่าไง
โบกมือให้ใครภาพสาม
โบกมือให้พ่อแม่
อ่าพ่อแม่
โควิดไหม
อ่าแม่
เราจะไปกรุงเทพไหม
พอเรือ
และภาพสุดท้ายภูผาโบกมือให้
เพื่อนเพื่อน
จีโน่
เด็กๆค่ะ
เพื่อนหรือเด็กๆนะ
ไม่
เด็กๆค่ะ
ค่ะ
อ่า เด็กๆนะคะ
ไอ้แม่
จุดจีโน่
ถ้าเดินไปโรง
อ่า หน้าสุดท้ายยังเนี่ย หน้าสุดท้ายยังคะ นะหน้าสุดท้ายป่ะ
ครูคะหนูยังไม่เสร็จค่ะ
อ่าหนูเขียนเลย
นัดสุดท้ายครับ
หน้าสุดท้าย
ปวดท้องขี้
ฮะ พูดเพราะไหมเนี่ย <laughs>
ไปปวดขี้เนี่ย
เออออกสื่อไม่ได้นะเนี่ย
พูดไม่ แม่เปิดเสียงแม่เปิดแม่เปิดไมค์แล้วอย่าพูดแม่เปิดไมค์แล้ว ปังปอนทันครับ
เสร็จไหมคะ
ครับ
เสร็จไหม
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
ครับเห็น
อ่าเสร็จนะ
ครับจ้ะขออีกหน้าหนึ่งได้โอเค
เดี๋ยวเราได้มาแคปหน้าจอกัน
อ๋อคุณครูพอแล้วเดี๋ยวค่อยมาแคปหน้าจอ
เดี๋ยวเรามาแคปหน้าจอ เดี๋ยวเราเพื่อนแป๊บหนึ่งนะ
อันที่ไหนไก่ที่หนึ่ง
ในในการแต่งประโยคของเรา เราอย่าลืมว่าประโยคของเราต้องมีประธานนะคะ
ไก่ที่สาม
ประธานก็จะเป็นชื่อของคนก็ได้ สัตว์ก็ได้นะ แล้วก็ต้องมีกริยา กริยาก็คือการกระทำต่างๆ อย่างเช่นเดิน นอน นั่ง เป็นคำกริยานะ อย่างเช่นบอกว่า ปัณวัฒน์ใช่ไหมปหนึ่งทับหกเนี่ย ใช่ปะ
ครับ
อ่า ปัณวัฒน์ นั่งเรียน อ่า ปัณวัฒน์เป็นประธานนะ นั่งเป็นกริยาถูกปะคะ เราก็จะแต่งประโยคได้แล้ว
ถูกครับถูกครับ
อ่า
เรียนเป็น
หรือแต่งประโยคบอกว่า ปัณวัฒน์นอน ก็ได้นะ
ตี
ปัณวัฒน์กินข้าว อ่า ปัณวัฒน์เป็นประธาน กินเป็นกริยา ข้าวเป็นกรรม นะคะ เราสามารถแต่งประโยคได้
ครับผม
ไม่ไหวแล้ว
อะ ไม่ไหวหนูก็ไปสิ หรือจะรอถ่ายรูปก่อน อ่ะมา
คุณครูไปเที่ยวทะเลเหรอคะ
อ่า ครูไปเที่ยวทะเลอยู่ทะเล มาสอนเด็กๆเนี่ย
ครูไปเที่ยวทิพย์
<laughs> อ่า ครูไปเที่ยวทริป เป็นพื้นหลังทะเล อ่ะ เรามา
แคปหน้าจอ
หน้าจอ
โอ้ยน่าใส่แล้วเนี่ย
โน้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 ก็โน้โน้
อ่ะ
โอ้
แคปหน้าจอกัน
ต้องเปิดใหม่
อ่ะ
ไม่ได้
อ่ะเตรียม อ่ะหนูเตรียม
ผิดอีกอ่ะโอเค โอ้ยอ่ะ
อ่ะยกเลย อ่ะหนูยกหน้าจออ่ะยกยกหนังสือหนู
อย่าบัง
อย่าบังหน้าหนูนะ
คุณโฟโต้
อ่ะนับหนึ่ง
ไม่เอียงหนูจริงเลยต้น
ดูดู
สองเตรียมยิ้มค่ะ นับสาม อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเพื่อนอีก เกินหน้านี้บ้าง อ่ะหนูยิ้มไว้ก่อน หนูยิ้มไว้ก่อน หนึ่งสองสาม
มันดีได้ได้
ไปขอไปเข้า
เข้ามาหน่อย
อ่ะเพื่อนอีกหนึ่งหน้า
หนูขอ
อ่ะหนึ่งสอง
เข้าห้องน้
สาม อยู่ในรถเราก็เรียนได้เนาะ ใช่ไหมคะ อ่า แม้ แม้ว่าเราอยู่ในรถเราก็สามารถเรียนได้ อ่ะ ทีนี้ ภาษาไทยของเรา มีการบ้านไหมเอ่ย
ำไม่มีเพราะเราทำพร้อมกันไปแล้ว
มีการบ้านปะคะ อ่า ถูกต้องเลย เราทำพร้อมกันเลย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะครูคะ ไม่มีค่ะ
อ่า ไม่มีนะ
หนูออกนะคะ
อ่า ทีนี้ภาษาไทยจบแล้ว สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ส
บ๊ายบายค่ะ
วัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ